ปลาไหลนี่เป็นสัตว์สองเพศนะครับ เพิ่นจะกลับไปกลับมาคือจั่งไส้เดือนนะครับหาลางคนว่าเออตัวสั่นเป็นตัวแม่หาลางเทื่อตัวสั่นเป็นตัวผู้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นช่วงฮอร์โมนเพศของเพิ่นเนาะครับพอเพิ่นไข่แล้วฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าเพิ่นอาจจะเป็นผู้จังซี่แหมครับเนี่ยครับธรรมชาติของเพิ่นเพิ่นจะไข่แบบนี้นะครับ เวลาไข่เพิ่นสุกจะออกสีส้มนะครับ สีส้มออกแดงนะครับ ในในลักษณะไข่ที่ว่าเวลาเราตักไปแล้วมันบ่ฟอนะครับคันเหลืองอยู่เหลืองออกเหลืองอยู่เฮาจะฟ้าวตักให้ไข่สีประมาณนี้ครับ คือตักได้ครับ ออกสีส้มเนาะครับ จะตักได้พอรุ่นประมาณนี้อ่าเนี่ยครับเฮาจะให้อาหารเม็ดเนาะครับ เดือนกว่าแล้วครับพอออกจากโรงผุนมาแล้วโรงฟักมาแล้ว อนุบาลเพิ่นแข็งแรงแล้วเนาะครับก่อนสิส่งลูกค้าก็ใส่นี่ก็สิอยู่ประมาณสิบสองบาทเนาะครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่นะ
แม่นครับ
โอ้สิบสองบาท
ปลาเพิ่นเริ่มตัวใหญ่แล้วเฮาก็ปล่อยเพิ่นลงนะครับคือ้บ่บ่ให้เพิ่นหนาแน่นนะครับก็ให้เพิ่นอยู่พอดีแล้วก็เตรียมที่นอนไว้ให้เพิ่นนำตะข่ายไก่เฮานี่แหละครับเอามาตัดตัดแล้วเพิ่นก็สิเดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้าไปฟันกันเองนะครับ
โอ ที่นอนนี่แม่นี่หยังครับ อลังการงานปลาไหล คลิปดีอีพีดีขออนุญาตเช็คอินบ้านโคกสลาท่องตำบลโนนน้ำเกี้ยงอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับพาพี่น้องมาอยู่กับคุณเงาะครับเกษตรกรนักเลี้ยงปลาไหลน้ำใสนะครับคลิปดีอีพีดีสีผ้าไปเบิงว่าพลเลี้ยงยังไงแล้วก็ประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงไหนนะครับก่อนที่พี่น้องสิไปเบิงรายละเอียดนำกันขันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปละครับไปเบิงกันเลยครับโอ้ อลังการงานปลาไหลเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะนี่
กำลังสิย้ายบ่อปลาไหลครับ
ปลาไหลอยู่นี่อายุได้หลายปานใดครับนี่
ก็ประมาณหกเดือนกว่าครับ
สิย้ายไปไสครับนี่
สิย้ายไปลงอีกบ่อหนึ่งครับเพอตัวเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับ
มาท่านเวลาพอดีครับอันนี้เป็นการเลี้ยงปลาไหลแบบ
ครับ แบบน้ำใสครับ
แบบน้ำใส
ครับผม
มีวิธีการเลี้ยงจังไหนกาเสียคุณเงาะผ้าเห็ดเลยเนาะ
ได้ ได้ครับ
อ้าวเริ่มจากพ่อเตรียมบออย่างไหนก่อนครับ
ครับเราก็เตรียมบ่อนี่แหละครับ คือเตรียมบ่อปูนนะครับแล้วก็เราก็ปูกระเบื้องนะครับอ่าประมาณความยาวก็ประมาณเมตรอ่าเมตรอ่าหน้ากว้างเมตรหนึ่งความยาวเมตรห้าสิบประมาณเนี่ยครับต่อหนึ่งบ่อนะครับ
กระเบื้องเฮาก็เอากระเบื้อง
กระเบื้องเศษก็ได้ครับ กระเบื้องกระกระเบื้องเศษก็ลดต้นทุนลงไปอีกเนาะครับ
คุณเงาะครับอันนี้คือระบบอีหยังครับนี่
ไอ้มันเป็นระบบน้ำชักครับ คือเวลาเราชักออกเนี่ยน้ำมันก็สิมันมันก็สิออกไปเลยนะครับ
อ๋อเป็นระบบระบายน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ ระบบระบายแม่นครับ มันมันจะเร็วแล้วก็ปลาก็บ่ออกน้ำครับ มันจะกันกันปลาออกครับ
ท่อตัวนี้เป็นท่อปิดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ้าวสุมไปขึ้นครับย่านน้ำเบิดอันข้างนอกนี่ครับแม่นอีหยังครับ
อันนี้กันบ่ให้ปลาไหลเพิ่นเข้าไป ไปปิดหูน้ำเนาะครับ
ไปกวนระบบน้ำเนาะ
แม่นครับเฮากันไว้อันนี้สิเป็นคือจังเฮาให้ออกซิเจนปลานะครับระบบน้ำวนนะครับน้ำเนี่ยมันก็สิหยดลงลงไปในน้ำมันสิมีออกซิเจนนะครับคือมันผ่านอากาศนะครับมันจะเป็นระบบน้ำวนนะครับ
ของแต่ละบอแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
คุณเงาะเลี้ยงอยู่นี่มีทั้งหมดจากบอครับ
สิบสองบ่อครับกับเทิงๆอีกเก้าบ่อนะครับนะครับ
ประชากรปลาไหลทั้งหมดหลายปานใดครับ
เยอะอยู่ครับ
บอผมมาถ่ายคุณเงาะต้องนับแหมต้องนับไว้ไหมครับ
ก็ มันมันมันหลายนับบ่ถูกแล้วครับ
<laughs> นับว่าถึงแม่นบ่
ครับเด้อเทิงให้นับให้ลูกค้าแหน่บัดนี้ก็เทิงเพาะซุมใหม่ออกมาแหน่จังซี่นะครับ
อ้าวโอเคครับบัดนี้คุณเงาะครับสาธิตวิธีเลี้ยงเลยครับ
ครับผม ครับผมก็เฮาพอเฮาแยกมาแล้วเฮาก็มันอังเนาะครับปลาเพิ่นเริ่มตัวใหญ่แล้วเฮาก็ปล่อยเพิ่นลงนะครับคือ้บ่บ่ให้เพิ่นหนาแน่นนะครับก็ให้เพิ่นอยู่พอดีแล้วก็เตรียมที่นอนไว้ให้เพิ่นนำตะข่ายไก่เฮานี่แหละครับเอามาตัดตัดแล้วเพิ่นก็สิเดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้าไปฟันกันเองนะครับ
โอ ที่นอนนี่แม่นี่หยังครับ คุณเงาะครับท่อ พี วี ซี ที่เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้คือหยังครับ
กันบ่ให้อาหารมันออกครับเวลาเฮาให้อาหารเฮาให้ในนี่เลยครับมันมันยังอาหารมันเศษอาหารยังบ่ได้ออกไปข้างนอกครับเม็ดอาหารนะครับ
บัดนี้ระดับน้ำที่เราใส่เลี้ยงปลาไหลนี่นะครับ
ประมาณสิบเซนครับ
ระดับน้ำสิบเซน
ครับผม
อ่าน้ำที่ใส่เลี้ยงล่ะครับ
น้ำก็เป็นน้ำบาดาลเนาะครับกันเป็นประปาก็พักน้ำก่อนนะครับเพื่อให้คลอรีนมันตกตะกอนก่อนจึงเอามาเลี้ยงปลาได้ครับ
บัดนี้มาถึงอาหารการกินครับ
ก็อาหารการกินของเพิ่นก็ให้อาหารเม็ดครับ
ใส่อาหารอยู่ใส่ครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เอาเดี๋ยวเกลี่ยให้เบิ่งเลยเนาะครับ
อาหารนี่เป็นอาหารหยังครับนี่
อันนี้จะเป็นอาหารปลากระพงนะครับโปรตีนสี่สิบสี่นะครับโปรตีนมันจะสูงนะครับเสียงเพิ่นจะตอดกินนะครับเพิ่นจะกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บของเพิ่นนะครับ
คุณงอครับบ่อนี่หลายปานไหนครับนี่
บ่อนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวครับ
โอ้มันบ่อแออัดบ่ครับ
พอมันแออัดเฮาก็ขยับออกไปอีกครับตัวเพิ่นเริ่มใหญ่จังซี่เนาะครับเฮาก็เริ่มคัดออกครับคัดออกไปอีกบ่อนึงบ่อที่กว้างกว่านี้ครับก็สองคูณสองจังซี่นะครับคือให้เพิ่นบ่ได้แออัดแต่จริงๆแล้วปลาไหลนี่เพิ่นมักอยู่แบบฟันกันเนาะครับเพิ่นจะใหญ่เร็วเพราะว่าเพิ่นมักแย่งชิงนะครับ
เพิ่นมักเฟีย
มักเฟียครับ
คันได้เฟียที่สบายใจ
แม่นครับ
คุณเงาะเนี่ยมักเฟียบ่ครับ
ผมก็มักเฟียกันครับแต่บ่ค่อยมีเวลาได้เฟียหรอกครับ
<laughs> เอาเอามาดิอันบ่นี่ให้บ่ครับ
ครับผม ให้ครับให้
ให้คือกันแม่นบ่ครับ
ให้คือกันครับ
บ่ให้บ่ได้ได้น้อยใจแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ขึ้นจุบจับจุบจับกินทันที
บ่ทางผุนก็ต้องให้คือกันพอดีของการเลี้ยงปลาไหลเนาะครับมันกินบ่เปลืองประหยัดต้นทุนนะครับต่อคาบนึงอ่ะที่เพิ่นกินเนี่ยถ้วยนึงก็ยังบ่เบิดนะครับ
คุณงอครับบัดนี้เลี้ยงดนปานใดครับเขาจังโตเต็มที่จังผสมพันธุ์ได้
ปลาต้องขวบปีขึ้นครับถามว่าปลาไหลน้อยรุ่นเนี่ยรุ่นแม่สาวเนี่ยมันไข่บ่ไข่อยู่ครับแต่ว่าไข่น้อย
มันปลาไหลเฮาเบิงตัวผู้ตัวเมียเฮาเบิงจังไดครับ
ปลาไหลนี่เป็นสัตว์สองเพศนะครับเพิ่นจะกลับไปกลับมาคือจังไส้เดือนนะครับหาลางคนว่าเออตัวสั้นเป็นตัวแม่หาลางเทื่อตัวสั้น เป็นตัวผู้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นช่วงฮอร์โมนเพศของเพิ่นเนาะครับพอเพิ่นไข่แล้วฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าเพิ่นอาจจะเป็นผู้จังซี่แหมครับฮอร์โมนของเพิ่นจะกลับไปกลับมาเนาะครับคือบ่ต้องไปซีเรียสว่าเออต้องเอาสั้นเอายาวเอาสั้นเอายาวเนาะครับคือบางทียาวก็เป็นตัวเมียก็ได้เพราะว่าเขากลับไปกลับมาครับเพศของเขาเนาะครับฮอร์โมนช่วงฮอร์โมนเพศเพิ่นเนาะครับ
มาเมื่อนี้มีใครบ่ครับ
มีครับมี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 หลายบอร์ดอยู่ที่ว่าเออเพิ่นตีวอร์ดขึ้นมาแต่ว่าที่เห็นเห็นนั่นคือสุกอยู่ประมาณสองวอร์ดครับสองสามวอร์ดโอเคครับ
โอเคเลยครับอ่าพี่น้องเขามากะกดหัวใจรัวๆให้ครับคุณเงาะนะครับสีผ้าไปเบิงไข่น้ำเนาะ
ครับผม ครับผมเนี่ยครับธรรมชาติของเพิ่นเพิ่นจะไข่แบบนี้นะครับเวลาไข่เพิ่นสุกจะออกสีส้มนะครับสีส้มออกแดงนะครับในในลักษณะไข่ที่ว่าเวลาเราตักไปแล้วมันบ่ฟอนะครับคันเหลืองอยู่เหลืองออกเหลืองอยู่เฮาจะฟ้าวตักให้ไข่สีประมาณนี้ครับคือตักได้ครับออกสีส้มนะครับจะตักได้
โอ้วอร์ดหนึ่งวอร์ดหนึ่งนี่ก็บ่แม่นหน่อยๆเนาะแม่นบ่คุณเงาะ
แม่นครับหลายร้อยตัวครับ
จังวอร์ดนี่ได้จักร้อยครับนี่
ก็สิติดอยู่ประมาณ สามสี่ร้อยครับหลังจากเราได้ไข่มาเนาะครับเราก็เอามาฟักทำความสะอาดแล้วเราก็มาฟักจังซี่นะครับเขาล้างทำความสะอาดแล้วก็เขากะละมังกับเขาเครื่องฟักนะครับเนี่ยเพิ่นก็จะอยู่ในลักษณะนี้เนาะครับเพิ่นจะฟันกันอยู่
ในระหว่างที่เป็นโตออนอยู่นี่เฮาให้หยังมันกินครับคุณเงาะครับ
อ่าทางฟาร์มเราจะให้ไรแดงนะครับเพิ่นจะแข็งแรงนะครับปลาเพิ่นก็ใหญ่เร็วพร้อมพอรุ่นประมาณนี้อ่าเนี่ยครับเขาจะให้อาหารเม็ดเนาะครับเดือนกว่าแล้วครับใส่นี่เนาะครับกันเพิ่นเริ่มนี่แล้วเขาก็เอาเพิ่นออกมาทางนอกนะครับแล้วก็ยังย้ายไปบ่อนะครับบ่อเป็นบ่อน้ำใสนะครับก็ผลผลิตจากฟาร์มเฮานะครับพอออกจากโรงผุนมาแล้วโรงฟักมาแล้วอนุบาลเพิ่นแข็งแรงแล้วเนาะครับก่อนสิส่งลูกค้าก็ใส่นี่ก็สิอยู่ประมาณสิบสองบาทเนาะครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่นะ
แม่นครับ
โอ้สิบสองบาท
สิบสองถึงสิบห้านะครับถ้าตัวใหญ่ๆหน่อยก็สิบห้านะครับ
โอ้ บัดนี้เลี้ยงดนปานใดครับจังสามารถเอาไปต้มกินได้ครับ
ก็บางคนนะครับเอาไปผู้เพิ่นคุณเก่งๆแน่ก็อยู่ที่ประมาณสิบเดือนก็ได้กินแล้วครับ
สามารถนำไปประกอบอาหารได้
แม่นครับมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนะครับถ้าเพิ่นมิกอาหารเก่งๆนะครับคือผสมสูตรอาหารที่ว่าโปรตีนสูงๆนะครับเนี่ยครับมันสามารถออมได้ครับที่สำคัญปลาไหลนี่ต้องเน้นโปรตีนให้เพิ่นครับเพิ่นจังสิใหญ่เร็ว
คุณกอครับมาถึงคำถามยอดฮิตประจำช่องเลี้ยงแล้วเอาไปขายอยู่ไสครับ
ครับ จริงๆแล้วนะครับที่ผมเลี้ยงมานี่ตลอดเวลาที่พวกผมเลี้ยงมานี่ปลาเนื้อยังบ่พอเข้าตลาดนะครับยังไม่ได้ส่งปลาเนื้อนะครับคือขายยังขายสายพันธุ์อยู่สำหรับฟาร์มเฮานะครับสำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงบ่ต้องเป็นกังวลว่าเออเลี้ยงแล้วมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาสิไปขายเลยตลาดแถวบ้านเฮาก็ยังบ่ค่อยมีเลยครับตลาดตามอำเภอตามจังหวัดหรือว่าตามจังหวัดต่างๆเนี่ยถึงเวลามันมันขาดเนี่ยมันก็บ่มีนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังบ่เพียงพออยู่
บัดนี้เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องเกษตรกรครับคุณเงาะครับ
ครับ
เลี้ยงปลาไหลน้ำใสนี่รายได้เป็นจังไดนะครับพ่อบอกได้บ่ครับ
พอบอกได้ครับรายได้ก็เยอะอยู่ครับคติต่ำๆต่อเดือนก็หกหมื่นนะครับ
ก็อยู่ได้สบายๆเนาะ
ครับก็อยู่ได้สบายๆครับ
คุณเงาะครับราคาพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องสนใจอยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำ
ได้ครับ
คุณเงาะยินดีบ่ครับ
ยินดีครับ
ขันยินดีผมก็สิขอช่องทางติดต่อตัวครับ
ครับผม ติดต่อได้ทางเตชินฟาร์มนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ครับ
สำหรับคลิปนี้ผม
ครับ
แล้วก็คุณเงาะขออนุญาตลาไปก่อนละครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ